ผมโปรยหัวข้อข่าวเรื่องของแปลกๆนะคุณพิพัฒน์ในส่วนของพื้นที่จังหวัดนครสวรรค์หรือพื้นที่ภาคเหนือของเรานี่หน้าฝนนะ
ครับ หน้าฝน
แต่ทำไมเกิดภัยแล้ง
ใช่เอลนิโญด้วยในช่วงนี้เนี่ยนะครับก็ฝนตกลงมาน้อยกว่าปกติด้วย
ครับ ทำให้เกิดภัยแล้งในหลายพื้นที่นะครับซึ่งองค์การบริหารส่วนตำบลมะเกลือครับเร่งผันน้ำจากแม่น้ำปิงช่วยเหลือเกษตรกรในพื้นที่หลังปริมาณฝนน้อยเกษตรกรหลายหมู่บ้านเดือดร้อนครับในขณะนี้ ความเดือดร้อนจากสถานการณ์ภัยแล้งที่ขยายวงกว้างทำให้นาข้าวที่เริ่มปลูกใหม่และกำลังตั้งท้องออกรวงจะเสียหายรวมถึงพืชเกษตรอื่นได้รับผลกระทบเป็นบริเวณกว้างครั้งนี้อบต.บ้านมะเกลืออำเภอเมืองจังหวัดนครสวรรค์เร่งให้การช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรโดยการประสานไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนำเครื่องสูบน้ำขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง 30 นิ้วไปติดตั้งเพื่อสูบน้ำจากแม่น้ำปิงลงคลองสาธารณะก่อนแจกจ่ายบรรเทาความเดือดร้อนให้กับเกษตรกรในพื้นที่ในครั้งนี้ถือได้ว่าให้รอดพ้นจากปัญหาภัยแล้งได้ทั้ง 7 หมู่บ้านครับ
นายสมพงษ์ขุนศรีรอดนะครับนายกอบต.บ้านมะเกลือก็เปิดเผยครับว่าตลอดฤดูฝนที่ผ่านมาเนี่ยแทบไม่มีฝนตกลงมาในพื้นที่เลยนะครับทำให้พืชเกษตรทั้งนาข้าวไร่อ้อยสวนฝรั่งและพืชชนิดอื่นครับของเกษตรกรขาดแคลนน้ำอย่างต่อเนื่องโดยก่อนหน้านี้ชาวบ้านได้ร้องขอความช่วยเหลือมายังอบต.บ้านมะเกลือก่อนประสานไปยังอบจ.นครสวรรค์ครับ